ไปใกล้ ให้สวยงาม แล้วก็อะไรอีก
สาม ขณะนี้กำลังนำใส่เส้นข้าวซอย ซึ่งซื้อมาจาก ข้างขาง ร้านเจ๊หมวยที่ วันนี้จะผัดโดยไม่มีไข่ไก่ แต่ใครอยากเชื่อฝีมือนางว่าอย่างอร่อย นำน้ำสต๊อกใส่เข้าไป เปิดไฟเร่งไฟให้แรงครั้งหนึ่ง คลุกเคล้าให้ทั่ว
เอาไปใส่ใน
นางถามว่าพอไหมน่าจะพอ
ไฟแรง
นะ
ไฟมัน
นำพักไว้เพื่อสุขภาพ ผัดผักให้สลบอีกรอบหนึ่ง ขณะนี้ผักได้สลบเหมือดหมดแล้ว
ใกล้จะได้กินแล้ว
เป็นเวลาอาหารของเรา ใกล้จะบ่าย 2แล้วครับ
โอเคได้กินแล้ว ไม่เห็นฝักเขาก็ควร
ไป